Summer in the hills, those hazy days I do remember.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการรู้ทุกเรื่องที่คุณไม่รู้ครับผมอันนี้ผมอยู่หน้าโรงอาหารครับของโรงเรียนวัด
เด็กวางแกงหมก
ครับผมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในครับเอ้าตากล้องตามมา
มึงถือดิมึงถือ ถือ ถืออะไร
จะมาสัมภาษณ์เรื่องโรงอาหารโปรโมทโรงอาหารใช่ไหม โรงอาหารของเรานะคะ เน้นเรื่องความสะอาด เน้นเรื่องอาหาร อาหารนี่ต้องเรื่องโปรตีน เอ่อทุกอย่างต้องครบคาร์โบไฮเดรตอะไรนี้ต้องครบ ต้องครบห้าหมู่แล้วก็โดยโดยที่มาเดินตามมาเลยค่ะ ตรงนี้เราจะมีเมนู ก่อนมีเมนูอันนี้จะเป็นที่ที่ตักอาหารนะคะสำหรับประถม ที่จริงมันน่าจะตอนเช้า อันนี้ของของประถมนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นของมัธยม แม่ครัวของเราจะมีอยู่ห้าคนเราจะดำเนินการแม่ครัวหนึ่งต้องสะอาด เน้นเรื่องสะอาดความสะอาดไม่ว่าอาหารหรือไม่ว่าสถานที่การแต่งกายของแม่ครัว จะเห็นว่าแม่ครัวทุกคนจะสวมหมวกมีผ้ากันเปื้อนทุกคนนะคะ อันนี้ จะเป็นเมนูอาหารรายวันของเรา เมนูอาหารเราจะขึ้น scoreboard ไว้เลยหนึ่งเดือนเต็มๆ โดยเราจะไม่เปลี่ยนตามนี้เพราะว่า
ตามตามนี้เลยนะ
ตามนี้เลยลูกเพราะว่าเด็กเด็กเขาเห็นเขาจะรู้อุ้ยวันนี้อร่อยไม่อร่อยอันนี้เมนูอาหาร ได้มาจากไหน ก็ได้มาจากเด็กอยากทาน แล้วก็ทางโรงเรียนสามารถที่จะ support ที่จะดูแลให้ได้อย่างเช่น บางอย่างที่บางทีเด็กขอมาบางทีโรงเรียนก็ไม่สามารถทำให้ได้ อันนี้ก็ที่ครูบอกเมื่อกี้จะเน้นเรื่อง เอ่อคาร์โบไฮเดรตเรื่องอะไรสารอาหารครบถ้วนนะ ประทานอาหารของคุณครูนะคะ เคยแต่งกับใครเหรอ ทานอาหารของคุณครู แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็น จะเป็นที่ทิ้ง ทิ้งขยะ ซึ่งจะเห็นว่าคุณครูเราอาหารเราอร่อยมาก อยากเชิญชวนทุกท่านเข้ามาทานจะเห็นว่าไม่มีเหลือนะคะคุณครูกับสี่สิบท่าน เหลือเพียงเท่านี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของนักเรียน ของเราจะใช้โต๊ะสแตนเลสให้นักเรียนนั่งนี่จะเป็นนักเรียนมัธยมนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นของประถม แล้วก็อันนี้คือสถานที่ทิ้งอาหารของเรา อาหารของเราเราจะใช้สแตนเลส
จัดเลย
สองอันเลยอ่าใช้สองอัน
เพื่อแยกเป็นประถมประถมกับมัธยมใช่ไหม
แยกใช่แยกไปอันนี้เป็นประถมนี่ของมัธยม เดี๋ยวหลังถ่ายมา อาหารที่เราซื้ออันนี้เราเตรียมไว้วันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆแต่ว่าอาหารของเรานี่เราจะซื้อจากสวนที่ผักปลอดสารพิษซึ่งเราซื้อจากศาลเจ้าของพี่น้ำฝน ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลยเดี๋ยวไปจ่ายให้ด้วยนะ ผักสดๆกรอบๆนะคะเดี๋ยวแม่ครัวก็จะเริ่มหั่นแล้วก็แช่ไว้ตอนเย็น แล้วก็อันนี้คือการดำเนินการล้างเราจะแยกประเภทนะคะล้าง ช้อนก็จุดหนึ่ง นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นการล้างเริ่มต้นทุกอย่างเราจะแยกหมดเลยอันนี้จะเป็นล้างอุปกรณ์ครัวส่วนถาดเด็กอันนี้นะคะประชูมล้างๆอยู่เราก็จะล้างถึงสามน้ำสี่น้ำห้าน้ำและอันนี้จะเป็นสถานที่ เก็บคว่ำ
อ๋อความเสด็จน้ำ
ความจานของเราให้สะเด็ดน้ำนะคะพอแห้งปุ๊บเราก็จะยกไปไว้ข้างในนู้น อาหารเอ่อโรงอาหารของเราจะมีท่อน้ำเสียท่อน้ำทิ้งออกไปข้างนอกนะคะ